สวัสดีครับทุกท่านที่มีความรักและชื่นชอบในนาฬิกานะครับ วันนี้ร้าน TARADNALIKA จะมารีวิวนาฬิกา Sport Automatic ตัวใหญ่นะครับ จากแบรนด์ Orient หน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นรับชมรีวิวกันเลยนะครับ ใช่แล้วครับ นาฬิกาเรือนนี้ก็คือนาฬิกา Orient M-FORCE เป็น New Generation นะครับ เป็นตัวรหัสนะครับรุ่นก็คือ Orient ORRA นะคะ AC0N01B นะครับ ตัวนี้จะเป็นในซีรีส์ของ Orient M-FORCE นะครับ ก็คือเป็นนาฬิกาแนว Sport Automatic ใน Gen 1 เนี่ยเขาจะเป็น Orient M-FORCE ในสไตล์นาฬิกา Diver นะครับ ส่วนตัว Gen 2 นี้ก็จะมาออกแนวนาฬิกา เรียกว่า outdoor นะครับ แนว Adventure นะครับ ก็คือสังเกตง่ายๆ ตัวขอบของนาฬิกาเนี่ย จากเดิมจะเป็น marker สำหรับดำน้ำนะครับ ในเรือนนี้ก็จะเป็น marker เป็นเขาเรียกว่า Simple Compass นะครับผมจะเป็น แนวเข็มทิศนะครับผมอยู่ที่ bezel นะครับ เรือนนี้เป็นนาฬิการะบบ automatic ภายในก็บรรจุกลไกนะครับ In-house Caliber F6727 Made in Japan 22 Jewel นะครับ ขึ้นรางที่เม็ดมะยมได้นะครับ แล้วก็สำรองพลังงานที่ 40 ชั่วโมง ตัวเรือนของรุ่นนี้ก็จะ ไซส์ใหญ่เต็มข้อมือนะครับ ก็อยู่ที่ 45 มิลลิเมตร ความหนาก็อยู่ที่ 12.8 มิลลิเมตรนะครับ ตัวเรือนเป็นเม็ดมะยมขันเกลียว การกันน้ำอยู่ที่ 200 เมตรนะครับ กระจกเป็นกระจก sapphire กันรอยด้วยนะครับ รุ่นนี้ มาจัดมาเต็มเลยนะครับ แล้วก็ตัว body ของตัวเรือนเนี่ย จะเสริม crown guard ขนาดใหญ่นะครับ เพิ่มความแข็งแรงบึกบึนของนาฬิกานะครับ ให้เหมาะกับ กิจกรรม outdoor นะครับ ใส่ลุยๆนะครับผม ตัวเรือนก็ดีไซน์ในแนวสปอร์ตลุยๆนะครับ ส่วน bezel นะครับ ก็จะหมุนได้แบบ 2 ทิศทางนะครับ เป็นแบบ smooth นะครับ กรณีที่เป็น bezel ที่เป็นเข็มทิศเพื่อให้ง่ายต่อการปรับละเอียดนะครับ marker ของรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นลวดลายนะครับ พิเศษนะครับ ดีไซน์มาจากลายดอกยางรถยนต์นะครับของรถออฟโรดนะครับ ฝาหลังรุ่นนี้ก็จะเป็นฝาหลัง ทึบเกลียวนะครับ ฝาหลังทึบเกลียว งานก็ละเอียดนะครับ บึกบึนเต็มข้อมือดีมากๆนะครับรุ่นนี้หน้าปัดก็ในรุ่นนี้จะเป็นหน้าปัดสีเล่นโทนนะครับ เป็นหน้าปัดดำ เป็นโทนความละเอียดของหน้าปัดก็สวยงามมากๆนะครับ marker ตรงที่เป็นลายดอกยางรถยนต์เนี่ยก็จะมีสารเรืองแสงด้วยนะครับพวกนี้จะเรืองแสงได้นะครับ ทั้งเข็มชั่วโมงแล้วก็นาทีก็เรืองแสงได้นะครับเดี๋ยวท้ายคลิปจะมีรีวิวการเรืองแสงของนาฬิการุ่นนี้นะครับผม สายรุ่นนี้ก็จะเป็นสายนะครับบานพับ แบบ ล็อก2ชั้นนะครับนี่มีตัวล็อกเพิ่มขึ้นมานะฮะเป็นสายสแตนเลสตันมาเลยนะฮะแล้วก็ หนาบึกเลยนะครับ เรือนนี้ก็ Orient จัดมาเต็มให้เลยนะครับ เป็นมะยมก็เป็นเม็ดใหญ่นะครับก็หมุนขึ้น หมุนเกลียวง่ายนะครับตั้งเวลาง่าย ตัวนี้ Crown Guard ก็ทำมา เป็นสแตนเลส แท่งใหญ่ๆมาเลยนะครับตัวนี้ ทำให้นาฬิกาเรือนนี้ดู สวยสปอร์ตมากๆเดี๋ยวลองมาทาบข้อมือดูนะครับ นี่ครับนาฬิกาที่ให้ความรู้สึกแบบสไตล์ adventure แบบนี้ ก็ห่างหายมานานแล้วนะครับเรือนนี้ก็ออกมาได้ถูกใจสะดุดตามากๆเป็นการออกแบบที่สวยงามที่สุดในของ Orient ใน รอบปีนี้เลยทีเดียวนะครับ ในรุ่นนี้ก็จะมีอีก2สีนะครับ อีกสีหนึ่งที่นำมารีวิวก็คือ เป็นหน้าปัดสีส้ม แจ่มมาเลยนะครับตัวนี้ ท่านใดที่ยังไม่มีนาฬิกาหน้าปัดส้มนะครับนาฬิกา Orient เรือนนี้ก็จะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากจริงๆนะครับ มากับเรือนสปอร์ตแนว adventure แบบนี้หน้าปัดส้มแบบนี้ ก็ถือว่าเด่นสะดุดตาทั้งดีไซน์แล้วก็สีของหน้าปัดเลยทีเดียวนะครับ นาฬิกาก็แสดงเวลาแบบ3เข็มนะครับแล้วก็มีแสดงวันที่ที่ตำแหน่ง3นาฬิกานะครับผม เม็ดมะยมก็สามารถหมุนขึ้นลานได้นะครับรุ่นนี้ เป็นเม็ดมะยมขันเกลียวเรื่องการกันน้ำเรือนนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ ถึงแม้จะเป็นนาฬิกาแนว adventure แต่ก็สามารถใส่ว่ายน้ำได้นะครับการกันน้ำถึง200เมตร เดี๋ยวลองมาทาบสีส้มดูนะครับ นี่ครับสีส้ม ขึ้นข้อได้เด่นมากๆเลยนะครับเป็นนาฬิกาที่สวยงามมากจริงๆสีสันเหมือนนาฬิกา Limited Edition เลยนะครับเรือนนี้ สวยงามครับ ในตัวสีส้มนี้ก็จะรหัสรุ่นนะครับก็คือ ORRA-AC0N02Y นะครับ ราคาป้ายของทั้ง2เรือนนะครับหน้าดำหน้าส้มก็อยู่ราคาป้ายอยู่ที่ 21,000 บาท สนใจก็สอบถามมายังร้าน TARADNALIKA ได้นะครับ จะมีส่วนลดพิเศษให้นะครับผม อีกสีนึงเป็นสีสุดท้ายนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็คือตัว พิเศษไม่เหมือนใครเรือนนี้ก็คือหน้าปัดสีเขียวนะครับ มากับพร้อมกับสายนาโต้สายผ้านาโต้นะครับ แล้วก็ความพิเศษของเรือนหน้าปัดเขียวก็คือนะครับขอบนี้จะเป็น ลมดำนะครับ ก็ ให้ทำให้ความรู้สึกกลมกลืนกับสายผ้าสีดำที่ให้มานี่ครับ เป็นสายผ้านาโต้ หนาทนทานดีนะครับ ตัวขอบดำก็ทำให้นาฬิกาเรือนนี้ดูเข้มขึ้นมานะครับสวยงามจริงๆ หน้าปัดเขียวนี้ก็เหมาะสำหรับ แนว adventure ที่สุดนะครับ ลองมาทาบข้อมือดูนะครับ นี่ หน้าปัดเขียวสวยไหมครับ สุดยอดเลยครับผม ท่านใดที่ยังไม่มีนาฬิกาหน้าปัดเขียวเรือนนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งของทุกท่านนะครับ เรือนหน้าปัดเขียวก็ราคาเท่ากับเรือนสายสแตนเลสทั้งคู่นะครับอยู่ที่ 21,000 บาท เป็นสายผ้านาโต้นะครับ ดูฝาหลังนะครับ สายผ้านาโต้ถอดง่ายนะครับ ฝาหลังก็จะเป็นฝาหลังทึบเกลียวเช่นกันนะครับเรือนหน้าปัดสีเขียว นี่ฮะ กระจกก็เป็น sapphire ทั้ง3เรือนนะครับสำหรับรุ่นนี้ บึกบึนทนทานวัสดุดีด้วยนะครับรุ่นนี้ ดีไซน์ให้นาฬิกาให้สแตนเลสมาแบบปึกๆเลยนะครับถือว่าคุ้มค่าครับเพราะเรือนนี้หลังจากลดแล้วก็ราคาก็อยู่ที่10,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ สำหรับท่านใดสนใจก็ติดต่อยังร้าน TARADNALIKA ได้นะครับจะมีส่วนลดพิเศษให้ นี่ครับผม สวยงามครับ สินค้าก็จะมาพร้อมกล่องพิเศษนะครับก็คือกล่อง เป็นกล่องของ Orient M-FORCE โดยเฉพาะนะครับ แล้วก็คู่มือใบรับประกัน 01 ปีนะครับ ท่านใดสนใจสั่งซื้อก็โทรมาที่ 0850299992 นะครับ หรือทาง LINE ID @TARADNALIKA นะครับ หรือจะทางสั่งซื้อทางแพลตฟอร์ม Lazada หรือ Shopee ก็ได้นะครับผม สำหรับวันนี้ทางร้านTARADNALIKAขออนุญาตจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับหากท่านต้องการติดตามนาฬิการุ่นใหม่ๆนะครับ หรือติดตามสาระน่ารู้เกี่ยวกับนาฬิกาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช anel ของทางร้านด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ